มันยิงมันหายตัวได้คน มันเหน็บใบโพธิ์แล้วมันเดินตามกูไล่เตะ
ไม่เหน็บใบโพธิ์ไว้ตรงไหนตา
ที่เอวเว้ย
ไหนอ๋อที่เอว
ที่เอวมันเหน็บใบโพหายตัวได้ แล้วมันหายตัวกูไล่เตะมันก็มันพกปืนแล้วมันไปยิงไอ้เพชรมอตาย
ใช่เหรอ ปืนสั้นหรือปืนยาวตา
ปืนสั้นปืนพก ปืนพกปืนยาวระเบิด
ระเบิดก็มีด้วย
มีด้วยระเบิด6-7
อ๋อ
ลูก
ใช่เหรอ
แล้วมันยิงเพียปังคอ
เข้าตรงไหน
เข้าลำคอ
เหรอตายปะ
ตายดินั่งตายนอนตายนั่งตาย
อ๋อ กี่คนตา
เยอะเลยจับไม่ได้
เหรอ
ทหารมันปังตำรวจมันปัง
แล้วตอนนั้นตาอายุเท่าไหร่ เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอ
อายุ 30 กว่า
30 กว่า
นี่ 80 กว่าแล้ว
ตาเหรอ
80 กว่าแล้วมันยิงตำรวจปัง
อ๋อ
ยิงหมดเลยตำรวจ
เหรอ
แล้วมันยิงทหารหมดมันยึดปืนเอ็มไป
เหรอชื่ออะไรคนที่ยิงอ่ะ
คนที่ไม่รู้จัก
เหรอ
ไม่รู้จักที่ไปเวียดนามมันมาระเบิดเป็นตู้รถไฟนะแล้วมันโดนปืนพกยิงหมดเลยแล้ว
อ๋อ เสียงไงเวลายิงเสียงไงตา เสียง
ปัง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 
โอ้โห
ลงไปบึ้มบึ้มบึ้มเกาะแบบ
ระเบิดอย่างนี้เลยเหรอควันขึ้นเลยเหรอ
จรวด
มีจรวดด้วย
ควันขึ้น มีจรวดเอาจรวดมัน
เหรอ
ยิงถล่มมีกำบังบังเกอร์
บางใหญ่อะ
ใหญ่ที่เป็นบ้านอ่ะ
อ๋อ
พี่ชัยยาเป็นบ้าน นะมันยิงโรงพักหมดเลย
เหรอ
ยิงโรงพักหมดเลย
เหรอ
ตายหมดเลยที่ชัยยา บึ้มบึ้มบึ้ม
โอ้โห
บึ้มบึ้มเลยบึ้ม
ขอเสียงอีกรอบตาเสียงไงนะเสียง
ฮะ เสียงบึ้มบึ้มบึ้มเหมือนกับฟ้าร้องเลย
โอ้โห
ว่าใครเสียงอะไรวะเสียงฟ้าร้องไม่ใช่มันยิงจรวด
อ่า
RPG
แล้วตอนนั้นตาอายุเท่าไหร่
อายุ40 กว่า
อ๋อ
แล้วมันเอาปืนกลรถถังมาจอดเอาปืนกลที่นั่น
เหรอ
ที่ทางรถไฟมันวางปืนกลและเอาจับบอหลายศพ แล้วเอาปืนกลยิงเนี่ยเอารถถังมายิงแล้วมันก็ยิงรถถังด้วย
โอเค งั้นเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวตอนบ่ายเข้ามาใหม่
เขาก็ ตอนบ่าย
ขอบคุณครับอาตาบอกกดหัวใจให้หน่อยพอดี
กดหัวใจ
ไม่คอมเมนต์ด้วยพอดี
ก็ไม่คอมเมนต์
พูด โอเค
ใช่
กดหัวใจอ่ะกดหัวใจ
หัวใจ มันเอาปืนมายิงเรา